จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาผมประชาสัมพันธ์เป็นระยะนะครับกับงานวัดพระแท่นศิลาอาสน์ประจำปีนี้หลังจากที่มีการเลื่อนไป หนึ่งถึงสอง ปีแล้วในปีนี้มีการจัดขึ้นภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วครับ พระครูวินัยสาธรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกเจ้าอาวาสวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงพร้อมด้วยนายอำเภอลับแลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลับแลและวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนครับจัดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ประจำปี หกห้า นี้ฟังชัดๆเลยนะครับสำหรับคนที่รอคอยจะนมัสการและไปเที่ยวในพื้นที่นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้น สาม ค่ำถึงขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม รวม สิบสาม วันด้วยกันนะครับที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์แหละครับ
ค่ะทั้งนี้การจัดงานนะคะเขาบอกว่าเพื่อสืบสานประเพณีการบูชาพระแท่นศิลาอาสน์ค่ะก็สืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็รักษาประเพณีนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ค่ะซึ่งเป็นงานประจำปีที่เขาจัดขึ้นทุกปีเนี่ยให้คงอยู่ต่อไปค่ะแล้วก็ในการดำเนินการจัดงานดังกล่าวนะคะเขาดำเนินการภายใต้มาตรการความปลอดภัยแล้วก็มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะคือกิจกรรมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ค่ะ
ครับ
พระยืนพระนอนแล้วก็พิธีทำบุญตักบาตรพระร้อยนะคะรุ่งอรุณวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสามมีพิธีเวียนเทียนรอบพระวิหารหลวงในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมท้องถิ่นพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ
เน้นย้ำนะครับว่าจัดในปีนี้อยู่ภายใต้มาตรการพื้นฐานเราพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าการเข้างาน สันนิษฐานไว้เลยว่าจัดงาน ต่างๆที่มีการรวมคนมากๆเนี่ยหนึ่งอย่างแรกเลยคือฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มหรือสามเข็มสามมีสองมีเรื่องของชุดตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตัวท่านเองด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่าการแพร่ระบาดในอยู่จุดใดบ้างดังนั้นการป้องกันตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วเลยขอเชิญชวนนะครับว่างานนี้จัดตั้งแต่วันที่ สี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้รวม สิบสาม วันด้วยกันใครที่มีภูมิลำเนาจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะทราบกันว่างานพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเป็นจังหวัดพิษณุโลกคืองานสมโภชหลวงพ่อพุทธชินราช
ค่ะ
พระประจำบ้านประจำเมืองเพราะเป็นพระอารามหลวงเช่นเดียวกันนะครับก็ขอเรียนเชิญให้ท่านผู้ชมไปเที่ยวชมพากันไปได้นะครับ
ค่ะ